สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อเจาะลึกแนวคิดธรรมะส่วนหนึ่งนะครับ น่าสนใจมากแล้วก็เอ่อค่อนข้างตรงไปตรงมา มาจากหลวงตาสินทรัพย์ที่หลายคนก็รู้จักท่านในนามพระสิ้นคิดนะครับ
ค่ะ ชื่อนี้ก็บอกนัยยะบางอย่างเหมือนกันนะคะ
คือเป็นมุมมองที่เอ่อวิพากษ์การปฏิบัติที่อาจจะเอ็นเอียงไปทางโลกหน่อย แบบวัตถุลาภยศอะไรแบบนั้นนะครับ มากกว่าแก่นธรรมจริง ๆ
อืม ค่ะ ก็คือประเด็นสำคัญเนี่ยเป็นการชวนให้เรามองลึกลงไปที่การฝึกฝนจิตใจข้างในเนาะมากกว่าจะไปสนใจเอ่อสิ่งภายนอก ซึ่งมันก็เป็นข้อคิดที่เอ่อท้าทายวิธีที่เรามองการปฏิบัติธรรมในยุคนี้เหมือนกันนะคะ
ครับ วันนี้เราก็จะลองมาสกัดแก่นมุมมองนี้กันดูนะครับ
ค่ะ
จุดแรกที่ผมว่าแบบกระแทกใจเลยคือ การเปรียบเทียบคุณค่า ท่านบอกว่าต่อให้มีเงินเป็นแสนล้านล้านเลยนะ
โห เยอะมากนะคะ
ก็ยังกระจอกอะครับ ถ้าเทียบกับคุณค่าของศีล สมาธิ ปัญญา แม้จะเกิดแค่แป๊บเดียว ชั่วขณะจิตเดียว
อืม คือมันกลับกันเลยนะคะ กับค่านิยมทางโลกที่เราคุ้นเคยกัน ที่ว่าความเป็นโสดาบันเนี่ย ซึ่งเป็นขั้นแรก ๆ ของการรู้แจ้งธรรมเนอะมีคุณค่ามากกว่าการเป็นมหาจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ ตั้ง ยี่สิบ พระองค์รวมกันซะอีก
โอ้โห เทียบกันไม่ได้เลย
ค่ะ คือเทียบกันไม่ได้เลยจริง ๆ ทรัพย์ทางธรรมนี่ประเมินค่าไม่ได้เลย ต่างจากทรัพย์ทางโลกที่มันก็มีวันหมดไปอะค่ะ
เพราะงั้นการไปวิ่งเต้นหาเงินทองชื่อเสียงลาภยศต่างๆ เนี่ย ท่านก็เลยมองว่ามันเหมือนกับการเอ่อไปใส่ปุ๋ย
อืม
เร่งให้กิเลสตัณหามันโตขึ้นโตขึ้น
ใช่ค่ะ ซึ่งมันสวนทางกันเลยนะคะ กับเป้าหมายของการปฏิบัติธรรม
สวนทางโดยตรงเลย
ค่ะ ตรงนี้ท่านก็เลยเอ่อมีการยกตัวอย่างบุคคลในอดีตขึ้นมา คนที่เคยเป็นข่าวเรื่องเงินเงินทองทองหรือความประพฤติบางอย่าง
ครับครับ
เอามาเป็นอุทาหรณ์เตือนใจ ไม่ใช่จะไปซ้ำเติมเขานะคะ แต่เพื่อให้เห็นว่าเออถ้าเราขาดการระวัง ขาดการฝึกฝนภายในที่ดีพอเนี่ย ไอ้ลาภยศสรรเสริญพวกเนี้ย มันก็เป็นเหยื่อล่อชั้นดีเลยที่จะทำให้เราหลงทางได้ง่าย
ครับ ซึ่งมันก็เลยโยงมาถึงหัวใจสำคัญที่ท่านเน้นย้ำมาก ๆ คือการต้องหันกลับมา กลับมาดูใจตัวเองนี่แหละ
ๆ ค่ะ
ตรวจสอบความคิด ความอยากลึกๆ ที่มันซ่อนอยู่ หรือที่ท่านเรียกว่ามโนกรรม เนี่ย ต้องดูอยู่ตลอด
ใช่ค่ะ มีประโยคหนึ่งที่คมมาก ท่านบอกว่ากิเลสเนี่ยมันไม่ได้กลัวนะว่าเราจะบวชมานานกี่พรรษา หรือมียศตำแหน่งอะไร ไม่กลัวเลย
อ๋อครับ
แต่สิ่งที่มันกลัวคือนักปฏิบัติที่เอาจริงเอาจัง มันกลัวศีล กลัวธรรมะ เพราะพวกเนี้ยคือเครื่องมือที่จะไปจัดการมันโดยตรง
เข้าใจเลยครับ แล้วเครื่องมือพื้นฐานสุดๆ เลย ที่ท่านบอกว่าขาดไม่ได้เด็ดขาด ก็คือฮิริโอตัปปะ
ค่ะ
ความละอายแล้วก็ความเกรงกลัวต่อบาป ถ้าไม่มีสองตัวนี้เป็นฐานรองรับเนี่ย มันก็ยากมากที่จะไปสร้างคุณธรรมอื่น ๆ ให้มันสูงขึ้นไปได้
จริงค่ะ พอพื้นฐานข้างในมันไม่แน่นใช่ไหมคะ การปฏิบัติภายนอกต่างๆ มันก็อาจจะเอ่อไขว้เขวได้ง่าย ซึ่งท่านก็วิจารณ์กิจกรรมบางอย่างที่เราก็เห็นกันบ่อยๆนะคะ
ใช่ครับ เช่น การเอ่อจัดไถ่ชีวิตโคกระบือ
อืม
ที่บางทีก็อาจจะกลายเป็นแค่ธุรกิจหมุนเวียนไป ใช้สัตว์ตัวเดิมๆ หรือจัดฉากให้ดูน่าสงสารมาก
ค่ะ เพื่อเรียรายเงิน
ๆ ใช่เพื่อระดมเงินบริจาค ซึ่งท่านมองว่ามันเอ่อมันไม่ใช่เจตนาที่แท้จริงของการช่วยสัตว์ตามคำสอนแล้วล่ะ
หรือแม้แต่การจัดคอร์สปฏิบัติธรรมบางที่นะคะ ก็ดูเหมือนจะเน้นไปที่การหารายได้ แบบมีตู้บริจาคเยอะแยะ หรือคิดค่าใช้จ่ายที่อาจจะดูเอ่อสูงกว่าความเป็นจริงไปหน่อย
ครับ
จนมันดูคล้ายๆธุรกิจมากกว่าจะเป็นการส่งเสริมการปฏิบัติธรรมด้วยใจบริสุทธิ์จริงๆอะค่ะ
อืม แล้วทางออกล่ะครับ หรือแนวปฏิบัติที่ท่านชี้แนะจริง ๆ คืออะไรครับ
ท่านเน้นไปที่อานาปานสติค่ะ คือการมีสติรู้ลมหายใจเข้าออก อันนี้หลายคนคงคุ้นเคย
ครับครับ
แต่จุดสำคัญที่ท่านเน้นคือไม่ใช่แค่ดูลมเฉยๆนะ แต่ให้ฝึกดูความคิดที่มันผุดขึ้นมาพร้อมๆกับการดูลมไปด้วย
อ๋อ ดูความคิดด้วย
ใช่ค่ะ อันนี้คือการปฏิบัติทั้งสมถะคือความสงบ แล้วก็วิปัสสนาคือความเห็นแจ้งไปพร้อมๆกันเลย
การที่เราสามารถเห็นความคิดตัวเองได้เนี่ย โดยเฉพาะความคิดที่ไม่ดี ความคิดปรุงแต่งต่างๆ ท่านบอกว่ามันสำคัญมากๆเลยนะ
ค่ะ
เพราะนั่นคือการเห็นมารหรือตัวอุปสรรคที่แท้จริง ซึ่งมันอยู่ในใจเราเองนี่แหละ ไม่ใช่อยู่ข้างนอก
ใช่เลยค่ะพอเราหัดดูความคิดไปเรื่อยๆ จนรู้เท่าทันมัน ไม่ไหลตามมันไป สุดท้ายมันก็จะนำไปสู่สภาวะที่ท่านเรียกว่า สิ้นคิด
ครับที่มาของชื่อท่านเลย พระสิ้นคิด
ใช่ค่ะ ซึ่งคำว่าสิ้นคิดเนี่ยเอ่ออาจจะต้องขยายความนิดนึงนะคะ
ครับผม
ไม่ได้หมายความว่ากลายเป็นคนไม่คิดอะไรเลย ไม่ใช่แบบนั้น แต่หมายถึงสภาวะที่จิตมันหยุดปรุงแต่งนะคะ หยุดสร้างเรื่อง หยุดยึดมั่นถือมั่น
อ๋อ
หรือที่ในทางธรรมจะเรียกว่า อสังขตะ หรือสุญญตา คือความว่างจากตัวตนที่เราเคยยึดถือนะคะ
ครับครับ เข้าใจครับ คือว่างจากการปรุงแต่ง
ค่ะ ในสภาวะนั้นมันก็จะมีมีความคิดที่มาแบ่งแยกแล้วว่า อันนี้ดี อันนี้ชั่ว อันนี้บุญ อันนี้บาป นี่เรานั่นเขา ไม่มีแบบนั้นอีกต่อไป เป็นความสงบที่แท้จริงแล้วก็มั่นคง
พอถึงจุดนั้นความสงสัยต่างๆ ก็คงหมดไปเลยสิครับ
หมดเลยค่ะ ไม่ต้องไปถามใครที่ไหนอีกแล้ว เพราะคำตอบมันปรากฏชัดจากข้างในตัวเอง
แน่นอนว่าคนที่เข้าถึงสภาวะแบบนี้ได้ ก็ย่อมเอ่อไม่หวั่นไหว ไม่ยึดติด กับเงินทอง ลาภยศ ชื่อเสียง หรือสิ่งภายนอกใด ๆ ทั้งสิ่งแล้ว
ใช่ค่ะ มีแต่ความว่าง ความปล่อยวาง แล้วใจก็เต็มเปี่ยมด้วยคุณธรรมจริงๆ คือศีลสมาธิปัญญาอย่างแท้จริง
สรุปแล้วนะครับ แก่นสารสำคัญจากธรรมเทศนาส่วนนี้ของหลวงตาสินทรัพย์ ก็คือการเรียกร้องให้เรากลับมาสู่หัวใจจริง ๆ ของการปฏิบัติ
อืม
คือการขัดเกลาภายใน การรู้ทันความคิด และการวางความยึดติดในโลกธรรมทั้งหลายลงให้ได้
ค่ะ เน้นข้างในมากกว่าข้างนอกเนาะ
ใช่ครับ มากกว่าจะไปให้ค่ากับเปลือกนอก พิธีกรรม หรือผลประโยชน์ทางวัตถุต่าง
เป็นมุมมองที่ เอ่อช่วยให้เรากลับมาทบทวนตัวเองจริง ๆ นะคะ
ครับ แล้วจากแนวคิดที่เน้นความสำคัญของการปฏิบัติภายใน แล้วก็ความไม่ยึดติดอย่างเข้มข้นมากๆ แบบนี้เนี่ย มันก็อาจจะทิ้งคำถามปลายเปิดให้เราไปลองขบคิดกันต่อได้นะครับว่า เออแล้วในปัจจุบันนี้ เราควรจะมองหรือประเมินบทบาทภาพลักษณ์ หรือกิจกรรมต่างๆ ที่มันเกี่ยวข้องกับสถาบันศาสนา หรือผู้ปฏิบัติทางศาสนาเนี่ย ด้วยมุมมองหรือว่าใช้หลักเกณฑ์อะไรมาวัดมาประเมินกันแน่
นั่นสิ